นี่ก็ต้นใหญ่เข้าในสี่ถึงห้าปีนี้อู้กอดประมาณ หกสิบเซนสองไม้บรรทัดรวบนะครับเนี่ย ถ้าเอาไม้บรรทัดสองสองสองไม้บรรทัดรวบใส่กันก็ ต้นนี้พอดีแล้วครับห้าปี โอ้แต่ผิวแตกดีมากเลย แตกดีมากกิ่งก็ อุดมสมบูรณ์นะครับกิ่งดีมากใบดีใบดีกิ่งดีใบหนา ใบหนาพอที่จะสามารถที่จะเลี้ยง ตัดแต่งกิ่งโล่งนะครับภายในนี้ตัดแต่งกิ่งโล่งไม่ให้ทึบแล้วก็จะมีใบตอนปลายนะครับสามารถแสงแดดส่องถึงได้นะครับ คุณแม่ฉีดฉีดยาลาบ่อยไหมครับ
ก็ประมาณอาทิตย์ละครั้ง
อาทิตย์ละครั้งเนาะยาลาใช้ใช้ยี่ห้ออะไรครับ
ก็ต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ
อ๋อเปลี่ยนเปลี่ยนกลุ่มเนาะเปลี่ยนกลุ่ม แต่ใบก็ถือว่าโอเคนะครับเนี่ย ใบดกมากเลย
ตอนนี้พอเก็บลูกเสร็จก็กำลังแต่งกิ่ง คือเตรียมตัว
ครับ
ว่าจะบำรุง
คือแม่ตอนแรกๆหมายถึงว่าปีนี้เป็นปีที่สี่เศษๆ
จ้ะ
ก่อนจะเข้าปีที่ห้าแล้วกรณีที่แม่จะเอาลูกไว้หรือจะไว้ลูกเนี่ยที่ต้นใหญ่ๆต้นสมบูรณ์เนี่ย แม่ ได้ทำสารหรือ
ไม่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 
หรือทำอะไรไหม
ค่ะไม่ไม่ทำคือ
คือปล่อยธรรมชาติใช่ไหมครับ
ธรรมชาติเลย
อ๋อปล่อยธรรมชาติ อืมอืมอืม
ถ้า ถ้าดอกมาเราก็บำรุงต่อได้เลย
อ๋อครับ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้พูดคุยกับแม่หน่อยโอ้ดอกอุดมสมบูรณ์ดีมากเลย ต้นดี
พอดีอาจารย์ที่ เข้ามาเยี่ยม ตอนนี้อยู่ไหนเนี่ยไปสวนนู้นหรือว่าอยู่บ้านน้อย
ถ้าไปสวนนั้นเดี๋ยวผมไปหาสวนนั้นก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะไปหาสวนนั้นอยู่ นี่ครับเพื่อนสมาชิกดู ลักษณะ แต่ก็ดูเหมือนกับมีลายแดงนะครับเพื่อนสมาชิกมีลายแดงอยู่ครับ มีลายแดง แล้วก็มียอดแห้ง น่าจะเป็นเหมือนกับ เป็นก้านธูป ต้นนี้นะครับดูอาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่แน่ใจว่าเกิดจาก การเค็มปุ๋ยหรือแบบไหนอย่างไรนะครับดูยอดข้างบนก็จะดูเหมือนเป็น เป็นก้านธูปอยู่เดี๋ยวผม ขออนุญาตเข้าพาเพื่อนสมาชิกไปดูที่โคนนะครับ ว่าก้านธูปเกิดจาก อืมตรงนี้ก็แตก แตก
ปัญหานึกว่าจะไม่ได้คืน
มัน มันมันมันเป็นไงครับแม่
เป็น รากเน่าค่ะ
อ๋อรากเน่าโคนเน่านี่เนาะ
ก่อนก่อนที่จะมา ก่อนที่จะมาทำร่องนี่ก็คือต้นเนี้ยทั้งสวนมีต้นเนี้ยเหมือนจะตายใบร่วงหมดเลย
อ๋อนี่ อืม อ๋อเหรอครับ เออเออเออ
พอใบร่วงหมดเลยก็
ครับ
จะทำยังไงดีก็เอาเอายาเชื้อราราดโคน
อืม อ๋อ
แล้วก็แต่งกิ่งแล้วก็
ยาที่ราดโคนนี่ยาอะไรครับเนี่ยก็มีแตกอยู่เนาะ
ไอ้ ค่ะ
แตกอยู่ ครับ
มีบุรพา
เออ อ๋อเป็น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 สารชีวพันธุ์เนาะ
ค่ะ
ไตรโคโดมา
มากก็เอามาใส่ผสมน้ำราด
ครับ ครับ
นึกว่าจะเออเอาไม่ได้แล้วจะตัด
อ๋อคิดว่าจับไม่ได้แต่มันก็ฟื้นคืนมาอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ พอพอนี่มันขึ้นอย่างนี้ถือว่าได้คืน
ครับ เอ๊ะแม่กรณีปลายๆมันไม่อย่างนี้เพราะอะไร ที่มันแห้งอย่างนี้เพราะอะไร
คือเพี้ย
อ๋อเพลี้ยเหรอครับ
อ่าเพี้ยไฟลายแดงนี่แหละมันจะกินใบอ่อน
อ๋อเพลี้ยไฟลายแดงลง
แล้วก็จะร่วง ถ้าเราเอาอยู่ฉีดยาทันมันก็จะแตกยอดขึ้นมา
อืม ครับ ถ้าฉีดยาทันก็จะ แตกยอดขึ้นมาใหม่ อืมแล้วตอนตอนตอนที่ คุณแม่ อ่าโดยภาพรวมเนี่ย คือมันมีดอกทุกต้นไหมครับ
มีทุกต้นเลยขนาดต้นเล็กก็ยังมี
มีทุกต้น อ๋อเพราะ
แต่ว่าเราไม่
เพราะว่าอายุมันถึง
ค่ะ
อ๋ออายุมันถึง แล้วแล้วแล้วอ่าหลังจากนั้นก็พอมองแล้วต้นเล็กก็ลูดทิ้ง
อด รูดทิ้งเก็บทิ้งเลย
อ๋อลูดทิ้งเพราะว่ามันจะโทรม
จ้ะ
ก็เลยเอาไว้เฉพาะต้นใหญ่ต้นสมบูรณ์ประมาณนี้
ค่ะ
แล้วคุณแม่มี เอ่อ อ่าวิธีการไหมว่าอย่างสมมติว่าต้นนี้มันสมบูรณ์ต้นใหญ่ประมาณนี้เอาไว้กี่ลูกกี่ลูกอะไรมีมี
มีก็ก็ได้ค่ะคือเราจะแต่งออก
อ๋อแต่งอยู่ใช่ไหมครับทั้งแต่งดอกแต่งลูกแต่งอะไรอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ พอพอลูกมาว่าฟอร์มไหนไม่สวยตำแหน่งไม่ใช่เราตัดออก
อ๋อตำแหน่งไม่ใช่ฟอร์มไม่สวย
ค่ะ
ก็ตัดออก ก็ดีดออกประมาณนี้
ค่ะ
อ๋อไม่ได้ปล่อยเลยตามเลย
โอ้เลยตำเลยมันเยอะเกินไป
อ๋อครับมันเยอะมันดกไป
ค่ะ
อ๋อ
อย่างอย่างสมมติว่าต้นเนี้ย
อืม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  ครับ นี่ต้นนี้
กิ่ง อย่างอย่างกิ่งนี้
สามเมตรสี่เมตรอะครับเนี่ย
ไม่ไม่เกินสาม มันแต่ว่ามันจะติดดอกมันเยอะมาก
อ๋อติดดอกตามตามตามราวกิ่งนี้
ใต้ข้างใต้นั่นน่ะราวกิ่งข้างล่าง
ครับ ครับครับติดเยอะเลย
มันจะ เหมือนเหมือนเราไปแต่งงานแบบเขาจัดซุ้มดอกไม้ไงงั้นแหละ
ครับเออครับครับผม
ดอกมันจะสวยมาก
ครับ แล้วเวลามันติดดอกนี้ เอ่อคุณแม่เก็บเอาไว้แบบไหนยังไงกิ่งตอนไหนอย่างไรหมายถึงว่า
ถ้าถ้าสมมติว่า
ครับ
กิ่งนี้
ถ้ากิ่งนี้สมมติอาจสมมติกิ่งนี้
อ่า เราจะไว้ประมาณตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้
อ๋อเป็นกระจายไปเป็นกระจายไป
กระจายไป ค่ะ
แล้วตอนแรกๆแม่ตัดนี้ตัดตอนเป็นดอกหรือตอนเป็นลูกที่ที่เอาออกบ้างเนี่ยที่มันดก
ตอนเป็นดอกก็เอาออกพอพอ
ๆเอาตอนเป็นดอกก็เอาออก
พอหน้าตาลูกมันมา
พอลูกมันมาเห็น
คัดลูกอีกที
เห็นลูกเบี้ยวลูกไม่สวยไม่งามก็เอาออกอีกนั่นคือมีดสองเนาะเขาเรียกว่ามีดสอง
เอาออก ค่ะ บางทีสวยทั้งหมดก็ตัดใจเอาออกเออเออเอออย่างเงี้ยต้อง
อ๋อ ก็ก็ <laughs> เนาะเออเออเออ
ต้องทำใจบางคนบอกอย่าอย่า
ครับต้องทำใจ
อย่าเอาออกจะได้จะได้บอกไม่ได้จะได้ไม่ได้เราต้องใจแข็ง
อ๋อครับผม อืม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 เออใช่ใช่ใช่ คุณคุณแม่นี่เก่งมากนะครับต้องใจแข็งกับ
ต้องใจแข็ง
อ่าสิ่งที่มันดกๆเนาะ
ค่ะ
เออใช่ใช่ครับ
แล้วก็ บางทีที่จะจะมาให้ลูกค้าไป
อืมครับ
ที่ว่าเพิ่งตัดใหม่เนี่ย
ครับ
กลัวลูกค้าใจแข็งไม่พอเพราะว่า
ใช่ครับ
อยากจะกินแล้วก็เคาะอยู่นั่นแหละแล้วก็ยังไม่มีกลิ่นหอมก็จะผ่าแล้ว
อืม อ่ายังไม่มีกลิ่นหอม ก็จะผ่าใจร้อน
แล้วก็โอ้ยเนื้อแข็งอะไรก็ว่าไป
<laughs> อ๋อ
ก็ทีนี้ก็เกิด
ครับ
เสียหาย
แล้วกรณีที่อ่าช่วงเป็น อ่ามีปัญหากับการที่มันเป็นดอกไหมแม่หมายถึงว่าอ่าอ่ามันเป็นดอกแล้วมันมีใบอ่อนนะแม่
มี
มีปัญหาอยู่ใช่ไหม
มี มี เราต้องไม่ให้ปุ๋ยช่วงนั้น
อ๋อแต่แม่ไม่ได้ให้ปุ๋ย
ไม่ให้ปุ๋ยไอ้เร่งต้นเร่งอะไรนะ
ครับ เร่งต้นเร่งใบอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เร่งต้นเร่งใบไม่ให้เลย
อ๋อไม่ได้ให้ปุ๋ยเพราะว่าถ้า
จ้ะ
อ่ายอดออกมาใหม่ใบออกมาใหม่พวกดอกพวกผลอ่อนมันจะร่วงประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ร่วงค่ะ ร่วง
เอ่อแล้วกรณีที่ช่วงที่มีดอกกับมีผลอ่อนนี้ อ่ารดน้ำปกติไหมครับ
ปกติค่ะ
รดน้ำปกติอยู่ มีถอยน้ำถอยอะไรไหมครับช่วงไหนที่ถอยน้ำ
ไม่ไม่ไม่มีถอยเลย
อ๋อหมายถึงว่าให้
ถ้านั้นแรงแรงตอนที่แรงผ่านมานี่
อืม
ก็วันเว้นวันอะ
อ๋อ
วันเว้นวันหลักละ
ให้น้ำวันเว้นวัน
อ่าแบ่งส่วนทั้งหมดนี่หกหกส่วน หกส่วน
อ๋อ ครับ
ส่วนละ
ครับ
ครึ่ง เอ้ยครึ่งชั่วโมงนี่
คือครึ่งชั่วโมงวันหนึ่งให้ครึ่งชั่วโมงแต่วันเว้นวันอย่างนี้ใช่ไหมครับ
วันเว้นวัน พอแรงมากๆให้ชั่วโมงหนึ่งก็วันเว้นวันอีกนั่นแหละ
อืม โอ้ถ้าแล้งมีนาเมษาเน่ะเนาะเพราะว่ามันร้อนจัดสี่สิบองศาอย่างนี้เป็นต้น
จ้ะ อย่างเดือนที่แล้วเนี่ยเดือนที่ผ่านมาเนี่ยร้อนมากๆก่อนก่อนที่ฝนจะมาเนี่ย
ครับ เออเมษาก็อ่ามหาพฤษภา ครับ อืมอู้แต่ใบนุ่มเนาะ ใบนุ่มใบนิ่มอยู่
นี่นี่มันเพิ่งแตกใบใหม่มาเนี่ย
ครับ เอ๊ะที่ใบนุ่มๆอย่างนี้แม่ให้อาหารทางใบบ้างไหมครับเนี่ยใบใหญ่จัง
ก็มีมีให้ค่ะ
มีให้อยู่เป็นฮอร์โมนเป็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
มีให้นิดหน่อย ถ้าพูดตามจริงแล้วตั้งแต่ ให้ปุ๋ย บำรุงดอกจะเอาดอกเนี่ย
อืออือฮึ
ยังไม่ได้ให้ปุ๋ยอีกเลย
อ๋อ
จะเหมือนว่าขาดปุ๋ยก็ใช่ แต่มันก็โตนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ ครับ
แสดงว่าดินเราดี
แสดงว่าดินมันดีอยู่แล้ว
จ้ะ
อ่ามันมีธาตุมีสารอาหารอยู่แล้ว
อาหารสมบูรณ์ ค่ะ
อาจจะพอช่วงมีดอกก็
มีนักวิชาการมาเขาเอา
อืม
เอาอะไรมาตรวจ
ครับ
ดินอ่ะ
อ่าอ่าค่าพี
เขาบอกว่าดินสมบูรณ์อ่า
เอชเนี่ยนะ
ดินสมบูรณ์มาก
อืม ครับครับ ก็แสดงว่านักวิทยาการเขาเข้ามาดูเรื่อยๆใช่ไหมเกษตรอำเภอเกษตรจังหวัดนู่นนี่นั่นน่ะนะ
ค่ะ มาค่ะบางทีเขาก็พา
ทีมงาน
ทีมงานแล้วก็
อ๋อมาศึกษา
ลูกไล่มา
ครับครับ
อบรมแล้วดูงานอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ อืมแต่ใบก็ถือว่าโอเคเนอะแม่ทำเหมือนมืออาชีพเลยเนี่ยเยี่ยมมากเลย
แต่ง แต่งดูอยู่คนเดียว
ครับ
คือใครจะแต่งนี่ก็ไม่ถูกใจ